สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผม ใครโชคดียกมือขึ้นมีไหมมีไหมมีไหมไม่มีนะ อยู่คนเดียวก็ ทำคลิป ให้ FC ชมนะช่วงนี้อยู่ในช่วงชุดจับเองก่อนนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ไม่ต้องซีเรียส ยังไม่แสดงตัวเลขให้ชมนะคือตอนนี้ก็ต้องซ้อมมือกันก่อนนะ ฝ่าย FC ก็ต้องซ้อม ก่อนลงสนามจริงนะฮะฝ่ายแอดมินก็ซ้อมเหมือนกันนะ แอดมินเป็นฝ่ายให้ข้อมูลท่านไป ท่านเห็นข้อมูลแล้วไอ้จำได้สูตรนี้จำได้นะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เราก็เก่งขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมไป จับตัวเลขให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เชื่อผมหมดไม่ใช่นะ เหมือนงวดที่แล้ว ให้ FC ช่วยจับนะ เฉียดไปเฉียดมาหลายคนนะหลายท่านนะ80มั่ง81มั่ง85มั่ง86มั่งเฉียดอยู่นั่นแหละ แต่มีคนหนึ่งนะบอกว่าผมชอบ82ว่างั้น82 28เม้นมาเลยนะแม่แม่นซะจริงๆนะแสดงว่า FC จับแม่นนะปู่เยี่ยมก็เลย เห็นลู่ทางว่าอ๋อถ้าเราช่วยกันจับอย่างเงี้ยมันได้นะมันเข้านะ ไม่เข้าคนหนึ่งก็ต้องเข้าคนหนึ่งนะฟังหลายๆคนฉะนั้นได้คำตอบแล้วเม้นรัวๆมาเลยนะ เราจับเองแล้วได้ตัวไหนนะเพราะว่าเลขวิ่งก็ให้งวดนี้ตัวไหนนะ5 6 7เลขตายเลขไม่มาเลขดับนะ2 3 4 5 6 7มานะ เหลืออีก4ตัว รวมเป็น7ตัวมาไล่ไปเลย5 6 7แล้วก็8 9 0 1นั่น เอามารวมใส่กันเป็นเลข7ตัว7ตัวมาครบบนล่าง สุดยอดไหมนะฮะ <laughs> อ่ะตามรับชมก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ เรามาฟังคำเตือนกันสักก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ ถามข่าวกันนะดูเฉยๆไม่ถามก็ได้ นะชินหูชินตาซะแล้ว ชมเลขวิ่งเลขติดนะ เราจะมา ให้เลขวิ่งเลขติดกันซะหน่อยงวดนี้เรา มันทวนมา4งวดมันเข้ามา10งวดแล้วแหละ แต่ใบเขียนไม่รู้เอาไว้ไหนมาตามชม605นะเข้าที่890นะจับ8กับ0นี่จับ2ขอกข้างนี่8กับ0นะที่จริงเลขมันมาอย่างนี้นะ ถ้าผมพูดผมจะพูดว่าอย่างนี้ผมจะไล่จากหลัก5นี่ไปนะ58ถ้าผมบอกว่า58ไปอย่างนี้นะ เลขมันจะเป็นเลขคู่นะต่อไปฉะนั้น890เราก็ต้องเอา8กับ0มานะ เอา0เป็นตัวยืน นะครับผมไม่8ก็0ยืนนะเลขออก30เห็นไหม8นี่มันแทน3 3มันออกแทนกันนะอ้าว03 03คำว่า ถ้าผมพูดว่า0แล้วก็3นะ ความหมายมันเลขคี่นะ เลขติดแล้ว3 4 5เอาเลขคี่เลย3กับ5 5มายืนรอนะ5มายืนรอมาออกตัวไหนอ่ะ5อยู่ฝั่งนี้นะ530ก็มาที่53นะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราบอกว่า03 3กับ5จะต้องมานะต่อไป36ถ้าผมบอกว่า36นะ นับไปทีละ3แต้มนั่นเอง6 7 8เราก็ต้องเอา6กับ8นะเพราะว่าเลข คู่มันจะมีอิทธิพลกว่าเลขคี่ เอา6กับ8นะวันนี้8 2อะไรจะมา2 5มันลงจังหวะดีเหลือเกิน เลขติด5 6 7อ้าวเลขวิ่งเราก็ต้องเอาที่5กับ7นะฮะ อิทธิพลมันสูงกว่า6เอาตัวเดียวตัวไหน7หรือ5เอาไม่5ก็7นะเอา2ตัวไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้าเราค่อยเอากันอีก1ตัวเอาตัวเดียวนะ ไม่5ก็7ละมานะเอาแคบเข้าแล้วนะฮะ สูตรนี้ มีชื่อว่าสูตรอะไรนะ สูตร8ตัวมาบนนะ10หน่วย เราเขียนจาก หลักหน่วย3นี่แหละนะ4 5 3นี่ยิง3ไปเลยนะ3ขึ้นตัวแรกนะ3 4 5 6 7 8 9 0 8ตัวนะ ให้อยู่ บนหลัก10หลักหน่วย1 2 3 4 5 6 7 8อยู่บนหลักหน่วย อ้าวเลขทั้งหมดถ้าจับกันทั้งหมดนะได้แน่ๆนะ64ชุด โดยให้3 4 5 6 7 8 9 0เป็นหลัก10หลักหน่วยคือหลักนี้ มากไปนะ64ชุด เราเอาตัดออกนะ เราก็เอาเลขของเรานี่แหละมาตัดออกนะเอาเลข 3เดินไป3ตัวนะ3 4 5นี่เลขไม่มานะ เลขมาเลขมามาตัวไหนอะมา6 7 8มานะ นี่เลขมา6 7 8เลขตัวรับก็อยู่อีกที่หนึ่งก็คือ นับต่อไปอีกนะ9012เราก็จะขีดตัวเลขที่ไม่มานี่ออกนะ3 4 5เอาออกเลยนะ3 4 5นี่ไม่มานี่ขีดผิดไว้3 4 5ไม่มานะ6 7 8มา อ้าว3 4 5 6 7 8มาอ้าวเราครอบตรง6นี่มาถึง8ไว้นะ6 7 8ถ้ามาที่ไหนนะมันก็ต้องวิ่งมาที่6 7 8หลักหน่วยนะ1 2 6 7 8นะมาจุดนี้นะ เราครอบตรงนี้ไว้นะ ถ้าไม่มาจุดนี้มาจุดไหนนะ3 4 5นี่ก็ไม่มานะ ก็จะมาจุดนี้นะ มันมั่วเหลือเกินเขียนใหม่ได้ไหม เขียนให้เห็นชัดๆนะ สรุปนะ เราเขียนใหม่นะครับผม สีแดงนะตัวเลขที่มา6 7 8จะต้องวิ่งมาที่1 2ฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาที่6 7 8ฝั่งหนึ่ง เอาอย่างนี้นะถึงชัดเจนนะ โดยเราให้6 7 8ตรงนี้เป็นหลัก10นะ สอเขียนไว้เลย1 2 6 7 8เอาหลักหน่วยนอเขียนไว้เลย ประกบคู่กันนะ เวลาเราจับเราก็ต้องจับเป็น6 1 6 2 7 1 7 2 8 1 8 2ถ้าจับมาฝั่งนี้นะ6 6 6 7 6 8 7 6 7 7 7 8 8 6 8 7 8 8เราจะจับได้เลขสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ได้ตัวนี้นะ ฝั่งนี้ได้ตัวนี้ เห็นไหมว่ามันผลออก มันออก82นะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ตรง67นี่แถมล่างนะมันแถมมาเฉยนะล่างนี่แถมมาเฉย แถมมา67ล่างนะ ถ้าหากว่าเราตัดได้เนี่ยพวกนี้ไม่มีเลยนะตัดจะโดนตัดหมดนะแต่ว่าถ้าไม่ตัดติดล่างก็เป็นบางงวดนะครับผม งวดนี้เรามาชมนะ782นะ หลักสิบหลักหน่วย เรามาเขียนต่อเลยนะ2 3 4 5 6 7 8 9นะหลักสิบ หลักหน่วยก็0 1 2 3 4 5 6 7นะหลักสิบหลักหน่วยนะ หลักหน่วยข้างล่างนะ จะให้จับเองจะดูดีๆนะผมจะตัดเลขออก จะยกมานะ8 2 3 4เนี่ยไม่มีนะ จะเป็นเลขที่เราขาดนะ2 3 4เลขที่จะมาคือ5 6 7 2 3 4นี่เราตัดออก นะ ไอตัวที่เราจะจับประกบคู่ก็คือ0 1ใส่5 6 7 5 6 7ก็มาใส่ตัวเดิมนะ จับมาเขียนใหม่ลองดูนะ5 6 7นะ ประกบกับฝั่งนี้ก็คือ0 1ประกบกับฝั่งนี้ก็คือ5 6 7โดยให้5 6 7นี่เป็นหลักสิบนะฮะส0 1เป็นนอ ฝั่งนี้ก็เป็นนอด้วยนะ จะให้ FC จับเองนะ ชุดนี้จะให้จับเองอีกแล้วนะจับเอง โดยผมจะเขียน10ให้นะ5 6 7เอาสัก กี่ตัว5 6 7เอาสัก มันจับมันก็ได้5ตัวเท่านั้นแหละนะ5 6 7 5ก็ได้5ตัว15ตัว 3 3เป็น9เอาอีก15ตัว12 15มันได้15ตัวนะ5 6 7 5 6 7ได้ประมาณ15ตัวนะFC ลองจับเองนะชอบคู่ไหนเม้นมานะครับผม เพราะว่าผมให้หลักการแล้วว่า25 25นะ25 5กับ7นะฮะตัววิ่งนะ6อยู่ตรงกลางนะ6จะอ่อนนะ จับมาหมดเลย5 6 7ก็ใส่5 6 7 5 6 7ก็ใส่0 1ดูซิว่า FC จะเม้นมาถูกไหมนะ จับเองนะครับผมอำลาพาจากไปแล้วไปแล้ว